พบกับซองพี่เคทีไลน์เรนเจอร์อีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับพี่จะมาเล่น เกม Mobile Legends กันนะครับ ตอนนี้ก็ โอเคเลย กำลังกดแล้วครับผม โอ้อะไรเนี่ย ของรางวัลประจำวัน
Your team is banning.
ว้าวแผ่นนี้ด้วยครับเนี่ย ผู้เล่นที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
The enemy is banning.
Let's roll!
Come and join me in my dream world.
May the blood of my enemies flow from my spear.
Please ban a hero.
โอเค ตอนนี้ก็จะ <coughs> จะเป็นถ่ายเลือกแล้วนะครับ โอเคโอเค แบน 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 แบนตัว <coughs> จะแบนอะไรกันกับแบนอะไรแล้วนะครับผม แบนผิดหรือเปล่า ไม่บ้ากันนะครับผม
Magic is my life. Your team is picking.
ทางเราขอเป็นไซเบอร์ครับผมไซเบอร์นะครับผม ทางเราเป็นไซเบอร์นะครับผม
Your team is picking. The southern seas are my domain.
ค่ะ คาริตานะครับผม ทีมศัตรูเป็นคาริตาแล้วก็บันบานนะครับ โอเค
Where there is light, there are also shadows.
<coughs> ตอนนี้จะเป็นฝั่งศัตรูเลือกแล้วนะครับผม อีลี่นะครับ อีลี่ คิมี่ คิมมี่ครับผม ขอ ขอ ขอเลือกเป็นนะ ขอเป็น ขอเป็น มอนครบครับผม โอ้โห <coughs> เล่นมอนครบครับผม มอนครบ มอนครบ โอเค ทางเขามีเอ่อเจ้าตัวสิง เองจา เองจา เองเจรานะครับผม ทางเขามีเองเจรา ไป อาจจะเล่นยากนิดนิดนิดหน่อยๆนะครับผม ฮ่า ถ้าเจอบานๆบินนี่ก็ยุ่งเลยบิน จิ้ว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  ทางเขามีแท้งด้วยถ้ามันแปลงร่างแล้วมันยิงโคตรแรงอ่ะแท้งแท้งอ่ะเออ แท้งแท้งทางทางศัตรูถ้าเขา ถ้าเขาแปลงร่างแล้วถ้ามันแปลงร่างเป็น แล้วมันจะยิงแรงมากเลยครับผม รอด้วยน้องรักแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปหา ครับผม เอาเรื่องน้ำบานๆโอ้โหเกือบอ้าย เกือบรั่วอ้าวเฮ้ยมันห้าวเว้ย มันจะเก็บมันจะใจเย็น เกือบรู้โอ้โห ทำไมทำไมซันไม่เป็นอะไรเลย โอ้ my god <coughs> เข้ามาก็แจกเลยเลยเข้ามาก็แจกเลยทีมคาริตาคาริตาเอาเรื่องนะเนี่ย ใจเย็นๆมันบานโอ้เอ้ย ซีด้วย ใจเย็น โอ้โห มันมีเจ้าตัว เอง เองเจราอยู่ โอ้โหแย่งคิวไม่ทันเว้ย แย่งคิวเซเบอร์ไม่ทันเลย พี่แย่งคิวเซเบอร์ไม่ทันเลยครับผม โอ้โห แม่นจัง สับจุบโลนเลย จะไหวไหมครับซู ซูครับซู อีนี่มันโหดนะ ว้าว โอ้โห เป็นฝ่าย เป็นฝ่ายมอนครบที่ได้คิวไปนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยไอเอาเรื่อง เอาเรื่อง อือเกือบไปแล้ว เกือบโดนจ้วงแล้วครับผม ไม่ธรรมดาแล้วนี่ ไปแล้วมันหนีไปละ กลับบ้านก่อน คิมมี่ เอาเรื่องนะเนี่ย ใจเย็น ใจเย็น อุ๊บ มันบานย้ายมันบินนะ ใจเย็น ใจเย็น โอ้แม่นจัง จบ กลับบ้าน กลับบ้าน บาย ไปแล้ว ไปเกิดใหม่แล้ว ไปเกิดใหม่แล้ว จังหวะนี้ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก ไปเกิดใหม่แล้ว ตอนนี้มอนครบกำลัง กำลังจะไปกิน มันบานจะกินกินได้ไหม มาดิ มาดิ บันบาน มันบาน หนีไปแล้วหรอ โอ้ อีกนิดเดียวก็จะแตกแล้วป้อม โอ้โห ถือ โอ้โหมันมารวมเลนกลางหมดแล้ว เฮ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้โอ้ ทำไมมันเก่งจัง กิมี่ เออเอ้ย ตายแล้วมึงคิมี่ ไปกินร่างมะม่วงแล้วคิมี่เอ้ย จุ๊บโอ้แม่นอีกแล้วโอ้มันมาเลนนี้ เลนขวา ใจเย็นใจเย็น จะเอาแล้วมันบาน โอ้โห อีแทงนี่มันเอาเรื่องเออ โอ้โห ทำพี่ซะจอดเลยครับน้องๆครับ โอ้โหทีมนี้โคตรตึงอ่ะ มันบุกเอาบุกเอาอ่ะ เป็นพายมอนครบนะครับที่สัตว์หอกไปได้ ได้ของฟาร์มมานะครับผม คาริตอไปเตะมันเพื่อนเตะเตะ ใจเย็น โอ้ มันเอาจนได้ ทำไมมันตึงจัง โอ้เบสโหดเว้ย เบสโหดเบสโหด ต้องประมาทไม่ได้แล้วครับน้องๆครับจังหวะนี้ ประมาทไม่ได้แล้ว เอาป้อม จะเล่นป้อมก็แล้วกันนะครับ โอ้โหมันตึงว่ะ คิมี่โคตรโหด
Mega kill! Shut down. Your team destroyed a turret. Request backup. Our turret is under attack. Initiate launch attack. Launch attack. Initiate retreat. Request backup. Our turret. Initiate retreat. An enemy has been slain. Enemy killing. Our inhibitor turret is under attack. Initiate retreat. Launch attack. Backup. Launch attack.
ทีมเขามันมีตัวสตันเยอะอะ แทงก็สตันอยู่แล้ว แล้วมีเจ้าตัวสิงร่างอีกนะครับเนี่ยไม่ไหว เขามาเขาอาศัยรวมอย่างเดียวอะอย่างนี้ต้องเล่นเล็งเล็งป้อมอย่างเดียวเนาะ
Initiate retreat. Request backup. Initiate retreat.
เกือบร่วงแล้ว
Initiate retreat. Our turret, our turret has been destroyed. Launch attack. Request backup. Initiate attack.
อย่างนี้นี่ครับไล่ป้อมแล้วครับแตกครับ เป็นเป็นพายมอนโคบที่ไปเอาป้อมนะครับ ก็ชนะไปครับผม โอ้โหไล่คิวน้อยมากเลยอะตาย ตายเยอะมากเลยครับ ตายห้าคิวเลย แต่ว่าได้แค่สองคิวเองนะครับ แต่ว่าชนะนะครับและไปเอาป้อมครับไปลอยป้อม เขาอาศัยแต่อาศัยแต่เออลุมอย่างเดียวครับผมอ๋อคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม